ตอนเช้าวันเสาร์ในห้องครัวที่บ้านของซาร่า แม่พูดกับซาร่าว่า
ซาร่าจ๊ะ คนเราทุกคนน่ะเกิดมาจะดำรงชีวิตอยู่ได้ ก็จะต้องรับประทานอาหาร เพื่อเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และก็ช่วยให้มีพลังในการทำงาน อาหารที่รับประทานนั้นน่ะอาจซื้อที่ปรุงสำเร็จจากร้าน หรือว่าเราจะทำอาหารกินเองก็ได้
หรือว่าทำกับข้าวกันเองอร่อยและประหยัดกว่าคะแม่
ใช่แล้วจ้ะ การทำอาหารกินเองทำให้เรามั่นใจว่าอาหารน่ะมีคุณค่าครบถ้วน สะอาดปลอดภัย มีรสชาติตามที่เราต้องการ อีกทั้งยังประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะจ๊ะลูก
ห้องคหกรรม ในชั่วโมงเรียนวิชาการงานและพื้นฐานอาชีพ ครูมานะกำลังสอนนักเรียน
มีนักเรียนคนไหนทราบบ้างจ๊ะว่าความหมายของการประกอบอาหารคืออะไร
ประกอบอาหารก็คือทำอาหารค่ะ
ที่พวกหนูตอบก็ถูกอะนะแต่ยังไม่สมบูรณ์เพราะการประกอบอาหารหมายถึงการจัดเตรียมส่วนผสมหรือเครื่องปรุงอุปกรณ์ในการประกอบอาหารและปรุงอาหารให้สุกพร้อมวิธีการต่างๆอย่างมีอนามัยนะจ๊ะมีนักเรียนคนไหนเคยทำกับข้าวบ้างจ๊ะ
หนูค่ะ มีขั้นตอนการทำด้วยค่ะ
เอาล่ะพวกเรามาเขียนขั้นตอนการทำกับข้าวลงในแผนผังกันนะจ๊ะว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง ขั้นตอนการทำกับข้าวหนึ่ง การวางแผนการประกอบอาหาร เราต้องกำหนดรายการอาหารที่เราจะทำส่วนผสมหรือเครื่องปรุงอุปกรณ์การประกอบอาหารและตกแต่งให้น่ารับประทาน สอง เตรียมส่วนผสมหรือเครื่องปรุงและอุปกรณ์ในการประกอบอาหารโดยขั้นตอนส่วนผสมหรือเครื่องปรุงตามตำรับอาหารใส่ถ้วยเตรียมไว้ให้พร้อม สาม ประกอบอาหารโดยปรุงอาหารตามวิธีการประกอบอาหารหรือดูตำรับอาหารในหนังสือทั่วไป สี่ ตกแต่งอาหารให้น่าทานโดยหั่นเป็นท่อน เป็นชิ้นตกแต่งเป็นรูปทรงต่างๆแกะสลักผักหรือผลไม้ดอกไม้ใบไม้วางรวมกับอาหารหลายรูปแบบเลยนะจ๊ะ
ในห้องครัวที่บ้านของซาร่า คุณยาย แม่ และซาร่ากำลังช่วยกันประกอบอาหาร
เรามารู้จักขั้นตอนการทำไข่เจียวกันนะซาร่า หนูจะได้ทำกินเองได้
หนูขอบอกขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ การวางแผนการประกอบอาหาร เครื่องปรุง ไข่ไก่ น้ำปลา น้ำมัน ผักชี อุปกรณ์ กระทะ ตะหลิว ถ้วยตวงช้อนตวง จาน วิธีการประกอบอาหาร ทอดสิ่งที่ใช้ตกแต่งผักชี ส่วนขั้นตอนที่สองค่ะ เตรียมส่วนผสมหรือเครื่องปรุง และอุปกรณ์ในการประกอบอาหารล้างไข่ไก่ ตอกไข่ไก่ใส่ชาม ตวงน้ำปลา น้ำมันใส่ถ้วย เด็ดผักชีเป็นใบๆ ล้างกระทะ และตะหลิวผึ่งไว้ให้แห้ง
ขั้นตอนที่สามนั่นก็คือการประกอบอาหาร
ถ้างั้นมารู้วิธีทอดไข่เจียวกันนะจ๊ะ อย่างแรกเลยเนี่ยต้องตีไข่แดง ไข่ขาว น้ำปลาเนี่ยให้เข้ากัน ต่อมาก็ตั้งกระทะบนไฟปานกลาง ใส่น้ำมัน พอน้ำมันร้อนเนี่ยก็เทไข่ที่ตีแล้วเนี่ยใส่ลงในกระทะ พอไข่สุกก็พลิกกลับข้าง จากนั้นเนี่ยก็ตกแต่งอาหาร วางผักชีเด็ดเป็นใบๆบนไข่เจียวจ้ะ
พรุ่งนี้หนูจะทอดไข่ตามขั้นตอนอีกค่ะยาย
ให้เรียนเรียงลำดับขั้นตอนการประกอบอาหาร โดยทั่วไป โดยนักเรียน capture หน้าจอเสร็จแล้ว ลากโยง เสร็จแล้วส่งในไลน์กลุ่ม กิจกรรมที่สอง ให้เรียนจับคู่ขั้นตอนการทำไข่เจียวให้ถูกต้อง โดยทำการ capture หน้าจอ เสร็จแล้ว ลากโยงให้ถูกต้อง